สุขสบายดีหรือไร สุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนละ สวัสดี
kinjikidsclub ฝากกด subscribe ที่นี่นะคะ มีสีเขียว สีเหลือง สีชมพู สีส้ม สีแดง สีเขียวอ่อน เอ้ยเขียวเข้ม แล้วก็สีน้ำเงิน มี7สี
สีเขียวอ่อนอยู่ใน สีเขียวอ่อนอยู่ใน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนละ สวัสดี
เอา
สีเหลืองอยู่ไหน สีเหลืองอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนละ สวัสดี อยู่ไหน สีชมพูอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนละ สวัสดี สีส้มอยู่ไหน สีส้มอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนละ สวัสดี สีแดงอยู่ไหน สีแดงอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนละ สวัสดี สีเขียวเข้มอยู่ไหน สีเขียวเข้มอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนละ สวัสดี เงินอยู่ไหน สีน้ำเงินอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนละ สวัสดี